ว่ากันมาเปลี่ยนเรื่องไป อืมได้ก่อน เอาน้ำมิด ก้อนนุ่มได้ล่ะ ได้นุ่ม มาม่าก็ยังเออในใจของร้านนี้
วันนี้หนมยังไม่ได้ไปซื้อเลยครับ
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้จะไปทับเที่ยง
อ๋อจะไปเที่ยงเหรอเออ
ตอนเช้าไปงานแต่งแล้วครับ
หน้างานแต่งนะเออเดี๋ยวมาหาขนมหน่อย
เอาเลย
มาม่าโซดา
เราก็มาต่อตังค์ให้
ว่ากันไป โซดาสักสองสามบอเอาไหม เอาน้ำพัดเมาขวดใหญ่เลย พัดเอาน้ำ เอาโซดา โซดา เอาขนมด้วย เอาน้ำขวดใหญ่เลยไป วัด เอาเลยเอาเอาเอานี่ รับ อืบ ฮะ อะไร
นี่ก็ไม่มามา
ไป จริง
ก็เด็กว่าก็ไปเรียนนั่นนั่งว่ะ ถึงกะถึงกะ ถึงกะไอถึงกะไอ้นี่แหละ
ใครก็ถือตายไม่หรอก ไม่รู้ เกาเอแต่กาป้าอยู่เลยว่าไม่ได้เกาเอนี่
เวลาก็ตอนนี้ประมาณสักบ่ายสองก็น้ำกำลังลงพอดีครับน้ำลงตอนนี้อยู่ที่คอสะพาน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กับสะพานปากคลองนะครับปลาเรือไตวุฒนะครับก็วันนี้ไม่ได้ตักบอบอตักแมงกะพรุนปลาไปขูดหอยล่าหอยล่าปูไปเล่นน้ำครับนี่ ที่ไปเล่นน้ำยิ้มแฉ่งเลยยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งเลยที่วัดอยู่ด้านหน้า นู่นที่วัดยิ้มอยู่ด้านหน้านู่นอ่านี่เปาทรี จะไปตักปูกันนะครับเดี๋ยวหลวงปูปลาเหล็กพร้อมแล้ววันนี้
เดี๋ยวไปอ้างแกเองจ้ามา เรือมันมัดเรือมันดึงอยู่เปื้อล่ะ นั่นยังเอียดแดงที่บุกเอียดเดียดนั่นนั่นไง
เดี๋ยว นี่อันว่าเราไปดูเลย แต่เรืออันมาจากนี่เลยดู
นั่นแหละจะว่าเปิดเน็ตมาแล้ว
ครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ที่เกาะนะครับเราเดินทางไปล่าหอยครับก็ช่วงนี้น้ำกำลังลงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศนะครับก็ตอนนี้เราเนี่ยนั่งเรือมากับสายวุฒินะครับท่านผู้ชมสายวุฒิแล้วก็นู่นพี่มานก็นะครับ เลยแหละเดี๋ยวเรามาที่เกาะหลังนี้นะครับท่านผู้ชมเรามาล่าหอยแล้วก็เรามาตักปูกันนะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะ สำเร็จหรือไม่นะครับเมื่อวานก็ได้กันเยอะนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าน้ำยังลงมาแห้งนะครับโอ้ยนู่นแห้งแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ ภารกิจวันนี้หนึ่งวันนะครับตั้งแต่นู่นเราตอนนี้เวลาก็บ่ายสองแล้วนะครับท่านผู้ชมบ่ายสองภารกิจค่ำๆเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่โอเคจะพร้อมจะล้วงปูด้วยนะครับวันนี้
ที่ว่าเรือมันไม่ได้ มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
ปลา ครบหมดเลยนะครับอุปกรณ์โอ้ของกินอาหารครบเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยชมและก็ติดตามกันนะครับ ไป โอเคนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลงไงดีลงไงดี
กูมายากอมแหละแหละมึงเลยกว่าเด้อ ไอ้ไปลูกลาดโบโต
โอเคมา มา เอาใจแกงไงเอาใจแกงไงฮะ เอาอ่าเอาเลยลงเลย
ล้านล่ะ
ลงเลยลงเลยได้ใจแกงไงวัด
ก่อนจะ
วัดลงเลยลงเลยสำเร็จหรือไม่เนี่ยเอานี่มาด้วยเก้ เก้มานี่เร็ว
เออมาของตัวจริง
เก้เอาปลามากันฮัลโหล
เอาด้านนั้นหมายตัวสู้กันหมายนะ
อ่านี่ครับมาดูนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันที่
เอาเรือนั้นพายมาเลยลูก
บนเกาะ ครับนี่ตอนนี้น้ำกำลังลงครับท่านผู้ชม น้ำกำลังลง โอ้โหขี่พายเรือมาจากนู่นเลยเหรอ เคแล้วพายเรือมาจากปากคลองเลยเหรอโอ้เพิ่งถึงมาโอ้โหผ่าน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 นี่เรือก็ถึงเพิ่งถึงมาแล้วสองคนนี่ครับมาพายมาจากปากคลองตะกี้ โอ้โหเพิ่งถึงมาหมาดๆเลย อืมไปเราไปล้วงปูกัน ไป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 เราไปล้วง มัดมัดมัดเรือก่อนมัดเรือก่อนนี่มัดตรงนี้แหละ เคมัดตีร่องเดี๋ยวมันแห้งน้ำมันแห้งปลาลงไม่ได้ นู่นนู่นร่องนู่นเลยนู่นนู่นไปไปปลูกนู่นเดี๋ยวน้ำลงเออ ปลูกไว้นู่นแหละเดี๋ยวน้ำมันแห้ง อ่ามัดไว้นู่นแหละไป เออมันนั่นแหละ อ่าเล่นเอาเล่นเล่นเรือปลางเล่นเรือปลาง ไปไปเรือปลางไป
เอานี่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 
ควัดลงมาก่อนลงควัดลงมาก่อนลง ลงมาลงมาไว้น้ำไม่เป็นลง
ได้ยินเลยไหมเฮ้ยอย่าตามตามนี้นี่อย่าออกไปนอกนู่น น้องมานี่มาลงมา น้องมานี่มานี่เบ็ดอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยอยู่ เอามาจอดเรือไปลงปูมาจอดเรือมาลงปู ลงปูลงปู ไปไปไป
ไปลงปูลงปู
มาดู มาจอดเรือเดี๋ยวผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน
โอเคบ๊ายบายจับปูหน่อยเอ้ย
โอเคไป เดี๋ยวผูกเปลไว้เดี๋ยวเอาของเอาสัมภาระ ไว้แห่งนี้ก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินหาปู เนี่ย โอเคเดี๋ยว เรามา เดินล่าปูกันนะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยผู้หญิงก็จะไปเจาะหอยกันนะครับบนเกาะหลังนี้ครับเกาะแห่งนี้ที่ผมเคยมาทำคลิป ไอ เอฟ ซี ได้ชมกันตลอดนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ ช่วงเวลาบ่ายสองกว่าๆน้ำกำลังลงครับเดี๋ยวจะไปล้วงปูพร้อมกับตักปูหินออกมาต้มนะครับท่านผู้ชมโอเค ครับตอนนี้พวกเราเดินทางมาอย่างถึง บนเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาของสัมภาระไว้ แล้วเราจะเดินล่า รูปู ครับรูปูดำ ไม่รู้จะมีหรือไม่นะครับ โอ้โห ไม่มีครับรูนี้ไม่มี เดี๋ยวดูหน้าต่อ ไม่มี หาก่อน ได้เลยอ่ะ ขูดหอยครับท่านผู้ชมนี่ก็ เดินหารูปูไม่เจอโอ้ยเดี๋ยวมา เจอหอยอีกแล้วเดี๋ยวกินหอยต่อยก่อนดีกว่า นี่ นี่หอยอร่อยนะครับโอ้โหตาใหญ่เลยนะครับ
ลวงเลยตอนนี้ เรื่องลวงเลย เอาไม่ได้ลวงเสียก่อน
โอ้โหตาใหญ่เลย เดี๋ยวกินก่อน อืม มันๆเลย โอ้โห อือหือ สุดยอดสุดยอดอันนี้ตาใหญ่เลย โอ้โห อืม อืม ฮะ ป้า เมาเลยโอ้โห ตาใหญ่เลยเนี่ยอืม นี่ เอฟ ซี โอ้โหอร่อยเลยอ่ะ อือหือ อืม ไหนไปดูดิ ปอไม้เปล่า ปอไม้ จะโอ้โหหอย หอยแคลงครับท่านผู้ชม นี่วันนี้เรามาล่าหอยแคลงกันนะครับท่านผู้ชมตั้งหอยแคลงตั้งหอยแคลงเลือด หอยแคลงลิงเราขูดนะครับใช้มีดแบบขูดแรงๆเลย มันจะฝังลงดินนี่ครับเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเลยครับ นี่ไม่ใช่ กี่ได้ปูปูแล้วไปดูดู เจอรูเหรอ ไหนกี่ ไหนไหนอ่ะ อ๋อ รูนี้นี่ว่าจะมากันก่อนนี่มาคีบเอาเลือดไหลเลยแหละโอ้โหขี่ได้แล้ว ล้วงเอาจะไหม อืม ผ่านเลยกี่โอ้โหได้มาแล้วผูกเลย ฮะ เดี๋ยวว่าจะผูกไง เฮ้ยเฮ้ยระวัง มา จับอย่างนั้นแหละ
อ่า
ว่าจะผูกไง
อ่าฮะอย่างไร
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไรต่อไป
นี่เดี๋ยวมาปลูก
อะไรเด็กนะ
ไม่ดีจะไม่ดี เฮ้ยระวังนะ เอาเขี่ยหางมาเลย หางออกมาหางออก
มัน
แต่ไม้กีเล็กเกิน อ่าเอาเอาเลย
ฮักนะ
อืม นั่นนะโอ้ตัวเมีย
โอ้ก็ คุย
ตัวเมีย
หาเมีย หาถ้าเด็กว่ามันตีไก
อืม เอาเอามาเอาตัง ไปทำมาเลยเอาตังมาเลยโอ้ได้อีกแล้วคีสองตัวแล้ว ผ่านเลย
เมียกับเมีย
กับเมียโอ้โหผ่านผ่าน อ่า อืม
อืม ตัวตาตาคนนั้น
อืมเท่ากัน
ตาไม่ตา
เอานี่เหล็กเหล็กเกี่ยวไป
โอ้มัด
อ่าเม็ดพลาวัตะอยู่นั้นนะ หาไม้ฟืนเดี๋ยวเรามาต้มมาม่าก่อนนะครับพอเดี๋ยวหาไม้ฟืนแล้วก็เราจะหุงข้าวบนต้นไม้กันเลยนะครับเราจะต้มน้ำบนต้นไม้กันเลยนะครับท่านผู้ชมมาคอยลุ้นนะครับว่าจะได้ต้มหรือไม่ มา เดี๋ยวเราจะไปหาไม้ฟืนนะครับ ไม้ฟืนบนเกาะนี้ครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นเกาะนกนะครับ เกาะนกเดี๋ยวเราไปหาบนเกาะนู้นเลยนะครับ เอามาทำที่ หุงข้าวต้มมาม่าครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปหาไม้ไผ่ ไปพา เดินมาถึงเกาะแห่งนี้นะครับ เกาะแห่งจะเป็นเกาะเลยนะครับนี่เราจะมาหา ไม้ฟืน ไม้ไผ่ครับไม่รู้จะเจอหรือไม่เอาไม้ไผ่โอ้โหนู่นเจอแล้วเดี๋ยวเราจะไปพา ไม่รู้จะเราหุงได้ไหมนะครับท่านผู้ชมมาคอยลุ้นกันนะครับว่า เราจะหุงได้ หรือไม่ นี่ไม้ไผ่ โอ้เจอแล้วไม้ไผ่นี่อันหนึ่งก็โอเคแล้วแหละ ทำพา ได้แล้วบ้องนี้ แต่ว่าเราจะเป็นเราจะหาดานด้วย หาดาน ดานไว้รอง ที่หุงเพราะว่าพื้นมันเปียกครับ เฮ้ยจุดนู้นได้เปล่าเดี๋ยวไปดูดิ อันนี้คงจะได้ นี่นี่แหละ นี่เดี๋ยวจะเป็นที่ ที่ตั้งฟืน อืม ที่ตั้งฟืนบทนี้ ปึ๊บ จะเป็นสองอัน สองอัน สองอันนี้แหละ โอเคมันคงไม่ละลายนะ อืม ซ้อนกัน อืมไปแล้ว เราจะหุงบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเราทำเป็นเป็นเตา จะเป็นเตา โอ้โหนี่ไม้ไผ่ วันนี้คงจะติดนั่นแหละอันนี้แต่ว่าเราพาเผื่อๆไป โอเค ไป อืมโอ้โห รักรังเลยโอ้โห เดี๋ยวไปได้ไปได้ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเนี่ยครับมาถึงเรามาก่อไฟไม่รู้จะติดไม่ติดนะครับเราได้ไม้ฟืนมาแล้วก็ไม่รู้ ต้มน้ำบนต้นไม้เดี๋ยวจะต้ม มาม่าครับพอดีหลานๆก็กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยลุ้นครับว่าจะได้ต้มหรือไม่มา
ฮะ ไม่ ไม่ได้ตัวนะ
อ่ะ ควัดได้เหรอ โอ้เจอตรงไหนลูก ฮะ
ตรงนู้น
เจอตรงไหน
ตรงนู้น
โอ้ผ่านเลยควัดโอ้โหได้แกงเลือดมาหนึ่งตัวโอ้ผ่าน
เอาวิ่งไป
เดี๋ยวจายต้มมาม่าก่อนนะเดี๋ยวจายจะเรียกนะ
ได้เราก็ไปเล่นบ้างนะ
นี่นี่ โอเคไปเลยไป
เล่นเรือบ้าง
เออแต่ว่าอย่าไปน้ำลึกนานไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็น
เออ ไปน้ำไป
อ่า
ว่ายน้ำไหม
อุ้ยตัวว่ายน้ำเป็นไหมลูก สองตัวนั้นเด้อ
ได้ปูเล็ก
โอเคผ่านเลย
ได้ปูดำกันอ่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดะอ่า
ปูเล็กปูดำ
ต้มน้ำก่อนต้มน้ำเดี๋ยวจะเรียกนะ
ปูดำสองตัว กับ
อย่าไปเล่นน้ำลึกอย่าเล่นน้ำลึกเล่นน้ำตื้นๆ
ไปกี่
ไม่เอา
ว่าถ้าจะเรียกไปฮะ วงเล็กหรือวงไว้ที่นี่
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนต้มกาแฟไปต้ม นี่ก่อน มาม่า เลย เฮ้ยอย่าไปเล่นน้ำลึกกันนั่น อย่าไปแต่ร้องงานเปล่า อย่าไปแต่ร้องน้ำมัน โอเค